ครับ ครับก็ผ่านไปนะครับขอบคุณที่ยังทักทายชมไลฟ์สดอยู่ผมฝากไว้สักนิดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น แฟนเพลงที่กำลัง ทักทายคุณอำไพด้วยนะครับสวัสดีครับไม่ว่าเป็น นะครับก็ขอบคุณไปถึง ลือศักดิ์บุญงามด้วยนะครับขอต้องขอบคุณด้วยแล้วก็มีไม่ว่าจะเป็นดีบ้านแพ้วนะครับขอบคุณไปถึงอุบลด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนาแฟนเพลงจากอุบล นะครับด้วยคุณเป๋ด้วยครับเป๋ <laughs> หรือคุณนะเออนะครับขอบคุณด้วยนะครับนี่ก็ไม่ใช่ใครครับนามสกุลเดียวกันอยู่ที่อุบลนะครับขอบคุณด้วยที่ชมไลฟ์สดอยู่ขอบคุณด้วยนะครับที่ นะขอบคุณไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวแถวอุบลด้วยนะครับ นะขอบคุณด้วยที่ยังชมไลฟ์สดอยู่นะครับหลายๆท่านนะครับที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็มีอยู่แถวเชียงรายก็มีนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็ขอบคุณไปถึงแฟนเพลงอีกหลายๆท่าน ที่ยังจีรศักดิ์ด้วยนะครับจิน จินบุตร จินพุทธนะครับขอบคุณด้วยและคุณเจมส์ด้วยนะครับคุณเจมส์นะ พาเพลินด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับที่ยัง ขอบคุณไปถึงท่านผู้หลักผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งครับผู้ผู้ใหญ่ อรุณด้วยนะครับผู้ผู้ใหญ่ อรุณนะครับอยู่แถวเนี้ยท่าจุมพลหรือว่านะครับขอบคุณด้วยนะครับ <laughs> อยู่หมู่ไหนผมจำไม่ได้ครับขอบคุณด้วยท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ใหญ่อรุณ นะครับขอบคุณด้วยนะครับผมมองไม่ชัดเลยอันพันด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับผิดต้องขออภัยด้วยนะครับสว่างรัตน์ด้วยนะครับสิงห์พิชัยด้วยนะสวัสดีครับสว่างรัตน์นะครับอ่ะฟังเพลงสักหนึ่งเพลงช่วงนี้ก็ฝากสักนิดหนึ่งอย่าลืมครับหมูแดดเดียวนะครับเดี๋ยวเราสักครู่หมูแดดเดียวนะครับตราคุณอริยาจังมณีครับจะซื้อจะหาไม่ว่าจะเป็นหมูแดดเดียวก็มีจำหน่ายตามร้านค้าทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นแถวในตลาดโพธารามนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวบ้านติงน้ำหักก็มีนะครับตามตามร้านค้านี่จะเป็นแถวท่าจุมพลก็มีหรือจะเป็นแถวต่างจังหวัดก็มีนะครับนี่คือหมูแดดเดียวจะซื้อข้างในก็ ดูตราให้แม่นนะครับตราคุณอริยาจังมณิชนะครับรับประกันคุณภาพเรื่อง ความสดและอร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยต้องหมูแดดเดียวตราคุณอริยาก็ต้องขอบคุณไปถึงร้านเนื้อต้มแม่สมรอินบัวหมู่บ้านอิบอนติดถนนเพชรเกษมด้วยนะครับแล้วก็ไปถึง อีกท่านหนึ่งอังสุรินร้านส้มตำอยู่ที่บ้านคลองตรงข้ามกับโบสถ์บ้านคลองด้วยนะครับร้านอังสุรินส้มตำเข้าตลาดโพธารามอย่าลืมป้าแอดร้านอาหารตามสั่งด้วยแล้วก็อย่าลืมช่วงเย็นอย่าลืม แม่จิ๋วด้วยครับอาหารไม่ว่าจะเป็นส้มตำรสชาตินี้อร่อยนะครับก็ไม่ลองไม่รู้นะครับมีหมูย่างไก่ย่างด้วยอ่ะมาฟังงานเพลงนะครับของคุณสุเนศจากดำเนินสะดวกนะครับเมื่อเมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยด้วยนะครับหลายๆท่านที่แนะนำเพลงมาผมคงจะเปิดไม่ทันวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณ สุเนศโพทองด้วยจากดำเนินสะดวกแนะนำเพลงบอกว่ากอดน้องแน่นๆอย่าปล่อยมือนะ <laughs> อ่ะเชิญรับฟังครับบอกว่าฝากงานเพลงนี้ครับคนแอบฟังทุกท่านเลยนะครับ
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนของอายมันมีไออุ่น ยามหนาวใจ รู้ไหมฉันต้องการคุณ ช่วยการุณเป็นผ้าห่มบังลมให้ที อายเอ๋ย ยามน้องเหงาน้องเศร้า อยากฟัง คำเว้าหวานหวานจากพี่ เอาแก้มซบอกยิ้มให้กันด้วยไมตรี รับปากหน่อยสิ ว่าสิบ่ทิ้งน้องไป กอดน้องแน่นๆสองแขนอายอย่าวาง ขออยู่ข้างๆเพื่อสร้างความมั่นใจ ยิ่งใกล้ชิดกัน นับวันก็ยิ่งสดใส เส้นทางรักยังยาวไกล สายใยให้เราผูกพัน กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนสัญญาว่าบ่จากกัน รักจะมีสุขอยู่ที่เราสองคนเท่านั้น อยากให้อายกอดทุกวันเพื่อยืนยันรักจริงจากใจ
ครับทานทันคนฝันบินได้เอาหน่อย ถ้าทันนะ
กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนสัญญาว่าบ่จากกัน รักจะมีสุข อยู่ที่เราสองคนเท่านั้น อยากให้อายกอดทุกวันเพื่อยืนยันรักจริงจากใจ
ผ่านผ่านไปนะครับช่วงนี้ก็ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว <laughs> มาฟังงานเพลงสักหนึ่งเพลงครับช่วงสุดท้ายรายการวันนี้ต้องขอบคุณจากแฟนเพลงที่ราชบุรีด้วยแถวจอมบึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเซียนตุน นะครับแนะนำเพลงบอกว่าขอฟังเพลงคนฝันบินนะฝากวันนี้กับ แถวนะครับนาสมอทุกท่านเลยนะครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งมาจากท่าม่วงเมืองกาญ บุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นอมรทองคำ นะฮะบอกว่าขอฟังเพลงคนฝันบินฝากไว้นี้กับไม่ไว้ให้กับพี่น้องชาวหนองกังดงทุกท่านนะครับทุกชมรมทุกคณะเลยแล้วก็แฟนเพลงโพธารามทุกท่านแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นชมรมพิลมเพนนะครับจากนครปฐมบอกว่าขอแจมไปด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการใจดีอยู่ที่